ขออนุญาตเตรียมความพร้อมนิดนึงนะคะ
วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ที่สนามกีฬาโรงเรียนอุบลวิทยาคม นายวรสิทธิ์กันตินันท์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอุบลราชธานีเขตหนึ่ง เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาภายในหนองยางเกมครั้งที่ สิบห้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายสุรชาติสุภักดีผู้อำนวยการโรงเรียนอุบลวิทยาคม พร้อมด้วยผู้บริหารคณะครู นักเรียนและผู้ปกครองเข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้อย่างคับคั่ง การจัดการแข่งขันกีฬาภายในในครั้งนี้จัดขึ้นเพื่อส่งเสริม และพัฒนาทักษะขั้นพื้นฐาน ความสามารถของนักเรียนในด้านการกีฬา ด้านการแข่งขัน มารยาทในการชม และเชียร์กีฬา รวมทั้งการสร้างเสริมคุณลักษณะด้านความมีคุณธรรม จริยธรรม รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย การปฏิบัติกิจกรรมตามกระบวนการกลุ่มวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตย และสนองต่อนโยบายลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ พัฒนาศักยภาพผู้เรียนสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด จัดให้มีการแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกอบด้วย การแข่งขันฟุตบอล วอลเลย์บอล แชร์บอล การแข่งขันกรีฑา และชนิดกีฬาภูมิปัญญาไทย กีฬาพื้นบ้าน การแข่งขันชักเกย่อ วิ่งผลัดกระสอบโดยแบ่งครูนักเรียนบุคลากรเป็นสี่สีคือ สีชมพู สีแสด สีม่วง และสีฟ้า ประกอบด้วยนักเรียนระดับกลุ่มชั้นประถมวัย และนักเรียนระดับกลุ่มชั้นประถมศึกษา ปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยหก คน คณะครูและบุคลากร จำนวน หนึ่งร้อย คน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เครือข่ายผู้ปกครอง โดยใช้งบประมาณตามแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดและได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐและเอกชนตลอดจนผู้ปกครอง
ลำดับต่อไปขออนุญาตรบกวนท่าน
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่
ผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ
ลูกๆเรา ชาวอุบลวิทยาคมมีความสุขและก็ได้
โดยท่านเฉลิมพลเจียมนาคท่านชลีสายขาวนะคะท่านผู้อำนวยการอัครพลสำเภานะคะท่านรองผู้จัดการ
ร่วมกิจกรรมนะครับ เป็นการ จัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาภายในครั้งที่สิบห้าหนองยางเกม
ปราณีและคณะบริหารจากโรงเรียนอุบลวิทยาคมนะคะพร้อมทั้ง
ซึ่งกีฬาของเรานั้นนะครับได้
ครอบครัวบำนาญนะคะกรุณาให้เกียรติในการเยี่ยมชมนะคะและให้กำลังใจ
ทำการ แข่งขันมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกธันวาคม วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ดธันวาซึ่งเป็นพิธีเปิด
นะคะ นักกีฬาที่บริเวณอัฒจันทร์ค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
ซึ่งมี วันนี้ได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งจากท่านสสวรสิทธิ์กันตินันท์ท่านมาเป็นประธานในพิธี
ค่ะสำหรับพิธี เปิดการแข่งขันในวันนี้ได้เสร็จสิ้นลงด้วยดีสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะคะ
ในให้ให้กับคณะพวกเราวันนี้และก็มี ผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานท่านอภัยสบายใจ
ดิฉันและคุณครูครูศึกษาภารการนะคะที่ได้รับมอบหมายหน้าที่นี้นะคะก็ขอยุติเสียง
และก็รวมทั้งคณะ ข้าราชการครูบำนาญของโรงเรียนอุบลวิทยาคมนะครับที่มาร่วมให้กำลังใจกับคณะครู
นะคะในช่วงพิธีเปิดลำดับต่อไปจะเป็นการแข่งขันตามสูติบัติการแข่งขัน
และนักเรียนในครั้งนี้นะครับสำหรับ
จึงขอมอบไมโครโฟนนี้
การจัด แข่งขันกีฬานะครับประกอบไปด้วยทั้งกีฬา
ให้กับฝ่ายจัดการแข่งขันต่อไปนะคะและในห้วงเวลานี้ท่านผู้อำนวยการ
มีฟุตบอล วอลเลย์บอล นะครับซึ่งแข่งขันเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้เป็นการแข่งขัน
นะคะจะ ให้สัมภาษณ์นะคะ
วันที่สองจะเป็นกีฬา
กับสื่อมวลชนอยู่นะคะ
และกีฬาพื้นเมืองชักเกยอร์นะครับ
ก็ขอให้ทุกสีได้
ก็ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้การสนับสนุน
ค่ะแจ้งประชาสัมพันธ์ไปถึงทุกคณะสีนะคะ
ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้โดยเฉพาะครูที่รับผิดชอบ
ให้ทุกคณะสีได้เตรียมตัวนะ
โครงการ อของโรงเรียนของเรานะครับก็คือคุณครูพรศิละชัยลักษณ์นะครับตลอดจนท่านรองผู้อำนวยการทั้งสามท่านนะครับคณะคุณครูทุกคนและบุคลากรที่เกี่ยวข้องและขอขอบคุณทุกท่านที่มา ให้การสนับสนุนซึ่งปีนี้ได้รับการสนับสนุนอย่างดียิ่งจากท่านผู้ปกครองนะครับจะเห็นได้จากว่าขบวนพาเหรดกองเชียร์ปีนี้คึกคัก ครั้งที่สิบห้าคึกคักกว่าครั้งที่สิบสี่ที่ผ่านมาต้องขอขอบคุณสื่อมวลชนต่างๆที่มาประชาธรรมประชาสัมพันธ์ให้กับทางโรงเรียนของเราครับขอบคุณมากครับ
คุณครูสีชมพูคะจัดแถวเด็กให้